เชื่อว่าหนึ่งในกลยุทธ์สำคัญเลยที่หลายคนใช้เลยคือการแบ่งไม้ลงทุน เพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าในการแบ่งไม้เนี่ยสรุปแล้วเรามีต้นทุนเท่าไหร่กันแน่ เราก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่สงสัยว่าเวลาเราแบ่งหรือว่าถัวเนี่ยต้นทุนจริงๆของเราเป็นเท่าไหร่ เราก็เลยทำชีตมาเพื่อหาคำตอบว่าหุ้นที่เราลงไป1ตัวเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยเรากำไรหรือขาดทุนเท่าไหร่ ราคาต้นทุนเท่าไหร่ เราจะได้วางแผนซื้อขายกันได้อย่างถูกต้อง โดยชีตนี้นะครับที่ผมออกแบบมาก็จะมีวันที่ action เป็นมีซื้อกับมีขายจำนวนหุ้น ราคา โน้ต ค่าธรรมเนียม แล้วก็มีราคาที่ไม่รวมค่าธรรมเนียม แล้วก็สีเขียวจะเป็นฝั่งสรุปข้อมูล มันก็จะมีข้อมูลของต้นทุนเฉลี่ยมาให้กำไรที่คำนวณราคาจากต้นทุนเฉลี่ย แล้วก็มีจำนวนหุ้นคงเหลือ แล้วก็ในส่วนของต้นทุนแบบ first in first out แล้วก็มีกำไรทั้งหมด แล้วก็กำไรของการคิดต้นทุนแบบ first in first out โดยตรงนี้จะเห็นว่าถ้าสมมุติขายหมดพอร์ตแล้วกำไรของการคิดต้นทุนทั้ง2แบบเนี่ยจะเท่ากัน แล้วก็ตรงนี้เอาไว้ใส่ต้นทุนจริงๆ เผื่อว่าแบบว่าบางทีเนี่ยเราซื้อขายขายเนี่ยเราจะไม่ได้บอกว่าอันไหนเป็นเงินเข้าหรือว่าเรากำไรมาลงซ้ำ ตรงนี้เลยควรมากรอกเอง เพื่อให้ดูว่าจริงๆแล้วเราได้กำไรเท่าไหร่จากเงินต้นที่เรามีจริงๆ ทีนี้เรามาลองกรอกกันนะครับ สมมุติจากตัวอย่างเนี่ย โดยเวลากรอกเนี่ยเราสามารถลบตัวที่เป็นคอลัมน์สีเหลืองได้ สมมุติเราตั้งใจจะลงทั้งหมด 1,000 หุ้น แล้วก็แบ่งเป็นทั้งหมด 3 ไม้ ไม้แรก 300 หุ้น ไม้ที่ 2 200 หุ้น และไม้ที่ 3 ตอนมันย่อลงมาอีก 500 หุ้น โดยเราคิดว่ามันจะย่อลงมาอาจจะสัก 25 แล้วก็กรอกไป แล้วก็ค่าธรรมเนียมเรากรอกเท่าเดิม ระบบก็จะคำนวณมาให้ว่าสรุปแล้วต้นทุนในการที่เราซื้อครั้งนี้เนี่ยมันจะเหลือที่เท่าไหร่ จะเป็นที่ถ้าเป็นแบบ cost average ก็จะเหลือที่ 4.5 เท่ากับ FIFO ซึ่งตรงนี้มันจะเท่ากัน แต่ถ้าสมมุติเราขายไปก่อน สมมุติเราขายวันถัดมาเนี่ยเราขาย สมมุติเราขายด้วยขายไปสัก 40% ของพอร์ต ก็คือ 400 หุ้น สมมุติเรามันขึ้นมาสัก 40 แล้ว เราก็จะเห็นว่าต้นทุนเนี่ยมันจะไม่เท่าเดิมแล้วระหว่างต้นทุนแบบเฉลี่ยกับต้นทุนแบบ FIFO เพราะว่าต้นทุนแบบ FIFO เนี่ยหรือ First in First out เนี่ยจะขายโดยขายล็อตแรกก่อนเนี่ยจะเห็นว่าจำนวนหุ้น 400 เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหุ้น 300 หุ้นนี้ที่ราคา 20 ไปก่อน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยที่มีอยู่ 200 หุ้นเนี่ยก็จะถูกแบ่งไป 100 หุ้นที่ราคา 30 บาท ซึ่งมันเนี่ยจะทำให้เราได้ต้นทุนเนี่ย 25.83 แทน โดยมันก็จะคำนวณกำไรของแต่ละวิธี ซึ่งวิธีแรกเนี่ยมันจะบอกว่ากำไร 6,000 นะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งอ่ะซึ่งมันขายจากที่ราคาต้นทุนถูกเนี่ย มันก็เลยได้กำไรเยอะกว่า ซึ่งชีตนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยากจะหาต้นทุนที่แท้จริง ว่าสรุปแล้วเนี่ยที่เราใส่ไปเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยแล้วมันเท่าไหร่ โดยจริงๆเนี่ยชีตนี้เนี่ยสามารถเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับคนที่วางแผนการลงทุนแบ่งเป็นไม้ เวลามันย่อลงมาแล้วก็เติมเพิ่ม หรือเหมาะกับคนที่แบบว่าคิดว่าหุ้นจะกลับตัว แล้วก็วางแผนที่จะถัวหุ้น หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ My Money Toolkit กันด้วยนะครับ